สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ วันนี้ก็แยกเด็กๆออกแล้วค่ะ ตัวโตก็อายุก็ประมาณ8วัน8วัน7วัน แล้วก็มีตาแดงด้วยค่ะ1ตัว แยกออกมา3ตัวค่ะ คอกนี้ได้5ตัวค่ะ ก็ต้องช่วยเขาค่ะ เพราะว่าเยอะแล้วเขาจะเหนื่อยค่ะ ดูแลกันไปค่ะ อันนี้ผู้บ่าวเปล่าวะตาแดง คอกนี้ได้ตาแดง3ตัวค่ะ ก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ช่วงระหว่างป้อนค่ะ แยกออกมาก็ ป้อนอยู่ที่ประมาณ3ซีซีค่ะ น้องกินอยู่ที่3ซีซี อาหารก็ค่อนข้างเหลวค่ะ เหลวค่อนไปทางน้ำนะคะ ลูกป้อนเบบีช่วง8วันค่ะ อาหารก็ค่อนข้างไปทางเหลวอ่ะ ช่วงแรกๆเราก็จะป้อนเหลวๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาต้องปรับกระเพาะ ปรับกระเพาะ ปรับลำ ปรับหลอดอาหาร หลอดอาหารค่ะ ก็ต้องปรับกระเพาะด้วยก็ค่อนข้างไปทางเหลว เดี๋ยวอีกสักวันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ก็จะป้อนทุก2ชั่วโมงค่ะ 2ชั่วโมงนะคะ 2ชั่วโมงกว่าๆหน่อยๆประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องมีเวลาดูแลเขานะคะสำหรับยาย ยายชอบ ยายรัก ทำได้ค่ะ ต่อให้อดหลับอดนอนยายก็ทำได้ค่ะ ทำได้เพราะความรักค่ะ รักนกค่ะ ก็นกโตแล้วลืมตาแล้วก็สามารถที่จะป้อนด้วยหลอดสลิงได้นะคะ ต้องค่อยๆป้อนนะคะ ระวังน้องจะสำลักค่ะ เพราะว่าน้องโตแล้วลืมตาได้แล้วสามารถป้อนหลอดสลิงได้ค่ะ ที่บ้านจะไม่ใช้หลอดไก่นะคะ ไม่ว่าจะโตขนาดไหนก็จะไม่ใช้หลอดไก่ค่ะ เราอยากให้เขารับรู้รสชาติของการกลืนกินอาหารค่ะ ถ้าเป็นหลอดไก่ก็จะปั๊มปั๊มปั๊มใส่จบ ปั๊มปั๊มใส่จบ อันนั้นคือเหมาะสำหรับฟาร์มที่เขามีนกเลี้ยงนกลูกป้อนเยอะๆค่ะ ก็ต้องใช้ระบบนั้น แต่ที่บ้านก็จะใช้ระบบหลอดสลิงนี่แหละค่ะ แต่ถ้าเป็นเบบีวันสองวันที่เราแยกออกมา เราก็จะใช้ช้อนค่ะ ช้อนในลักษณะแบบนี้ค่ะ คล้ายๆช้อนกาแฟนะคะ หาซื้อได้จาก Lazada ค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าของ Lazada <laughs> หาซื้อได้จาก Lazada ค่ะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะคะถ้าว่าฉุกเฉินจริงๆจะเป็นต้องใช้ ก็ช้อนกาแฟเราเนี่ยค่ะ แค่หนีบปลายๆมันหน่อยนึงปลายๆแค่หนีบปลายๆหน่อยค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ จาก Lazada ค่ะ มีทุกอย่าง ตาเอ ตาเอ baby baby หิวยังคะ ถ้าเราแยกออกมาอย่างนี้เราต้องแบบว่า วาง ทิชชู่รองก่อนนะคะ ที่วางทิชชู่รองก็คือช่วยซับ ขี้ค่ะ เราจะดูสุขภาพนกก็ดูจากขี้ค่ะ ว่าขี้น้องเป็นยังไง ขี้เหลวขี้แข็งขี้ยังไงเนี่ยดูที่ขี้ค่ะ ถ้าสุขภาพน้องดี อย่างเช่นถ้าขี้แล้วเราก็สามารถที่จะป้อนน้องใหม่ได้ค่ะ กระดาษทิชชู่ก็สำคัญนะคะเอาไว้ซับ ไว้ดูอึน้องจ้า อึน้อง ใส่แว่นตาก่อนค่ะ ยาย สายตายาว จากสั้นก็มายาว บางคนยาวก็ต้องมาสั้น มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะสำหรับสายตา ลองน้องด้วย แรกๆเราก็จะใช้น้ำนะคะ แจะปากน้องหน่อยนะ เพื่อให้รับรู้ว่าอุ้ยฉันจะได้กินแล้วนะถึงเวลาฉันกินแล้วนะ ประมาณนี้ละค่ะ วิธีป้อนน้องนกนะคะ ก็คือแยงจากซ้ายมาขวานะคะ แยงจากฝั่งซ้ายมาขวาค่ะเพราะว่ากระเพาะนกจะอยู่ฝั่งขวานะคะท่านผู้ชม ระบบย่อย ก็คือระบบย่อยอะดีมากค่ะ2 ชั่วโมงแวบเลยค่ะ น่ะหิวหิวก็จ้อปากแม่ หิวหิวเอาจ้อปากอ่ะ มามัมลูกมามัม ตัวนี้ก็อายุ7 วันค่ะ ห่างจากพี่เขาวันหนึ่ง ก็คือน้องโตแล้วลืมตาแล้วเราสามารถใช้หลอดสลิงได้ค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ขอตึงๆท้องนะคะขอตึงๆท้องนะคะ ตัวนี้อายุ7 วันค่ะ เนี่ยค่ะ ทีเด็ดค่ะ ทีเด็ดค่ะ ตาแดงค่ะ ลืมตาแล้วค่ะหนูลืมตาแล้วค่ะ ลืมตาแล้วดูตาตาหนูจะเอ้ยเอ้ยอ้ำ <laughs> เอ้ยยายแกล้งหนูเหรอ ยายแกล้งหนูเหรอ มาน้องมา โอ้ตาจะซ่าน่าดูเลยโชกเก่งแล้วเนี่ย ตัวแค่นี้โชกเก่งแล้วท่านผู้ชม ค่อยๆปล่อยนะคะโอ้กล้อง ยายก็มาได้ดู เจ้าตัวนี้น่าจะตัวผู้เนาะ โชกเก่งอย่างเงี้ยน่าจะตัวผู้ละเองอ่ะ <laughs> ที่แน่ๆคือโรติโน่แน่นอน จะแก้มเหลืองหรือเปล่าจะติดเพิร์ลหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันค่ะ การป้อนก็จากซ้ายไปขวานะคะแยงแยงเอียงข้างค่ะ อิ่มแล้ว เช็ดนิดนึง หนูอิ่มแล้วค่ะ ตัวนี้กินอยู่ที่ประมาณ3 ซีซีค่ะ3 ซีซีท้องตึง กินเก่งแล้วดูแล้วว่า กินเก่งโชกเก่ง แข็งแรงค่ะ คอยติดตามรับชมนะคะ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม ยายก็ลุ้นเหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณ ท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี FC หน่อยลูกสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหนูหน่อยนะคะ กดติดตามให้ยายหนูหน่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เปลี่ยนกระดาษทิชชู่ให้แล้วนะคะ มีกระดาษทิชชู่ก็มีที่วัดอุณหภูมิด้วยค่ะ คอยเช็คอุณหภูมิด้วยนะคะ อุณหภูมิก็ประมาณ 32 33 ประมาณนี้แล้วค่ะสำหรับนกอ่อนนะคะ กำลังเป็นช่วง baby อยู่ค่ะ ไม่ให้ร้อนมากไม่ให้เย็นมาก กำลังพอดีค่ะ กินอิ่มแล้วเปลี่ยนกระดาษทิชชู่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้แล้วค่ะ บาง อิ่มแล้วก็นอนนะ นอนนะครับ นอนนะครับ จุ๊บจุ๊บ กางมุ้งให้ด้วยค่ะ แมลงวันเยอะ อบไฟแล้วกางมุ้งให้ด้วยค่ะ <laughs>